สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามทางช่อง YouTube Tip Confident ด้วยนะคะ สำหรับหัวข้อที่ทิปจะนำมาพูดคุยกันในวันนี้ น่าสนใจ สำหรับเพื่อนๆผู้ชาย ที่ปิ๊งหรือว่าชอบ สาวๆ แล้วอยากที่จะ อยากให้เธอชอบ อยากให้เธอตกหลุมรัก วันนี้ ทิปนำ หัวข้อวิธีสะกดใจ ทำให้ผู้หญิงตกหลุมรักมาฝากกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ หลายๆคนเพื่อนๆเพื่อนๆหลายๆคนอ่ะสำหรับผู้ชายเพื่อนผู้ชายหลายๆท่านนะคะก็อาจจะแบบเอ้ยมีเทคนิคมีวิธีเป็นของตัวเองในการที่จะแบบเข้าไปพูดคุย กับผู้หญิงที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าแต่ก็ว่าก็ยังมีแต่ว่าก็ยังมีหลายๆท่านที่ อาจจะยัง ไม่รู้เทคนิค วิธีการในการเข้าไปคุยกับผู้หญิงว่าทำยังไงผู้หญิงเขาถึงจะสนใจ คุยด้วยแล้วก็ตกหลุมรักในที่สุดนะคะ คือ การเข้าไปหาหรือเข้าไปคุยกับผู้หญิงนะคะ การเข้าหาเนี่ยถ้าเราอ่ะเข้าหาอย่างถูกต้องเนาะก็จะทำให้ผู้หญิง ตกหลุมรักคุณได้อย่างง่ายๆเลยทีเดียวนะคะ ผู้ชายทุกคนมีโอกาสที่จะทำให้ผู้หญิงตกหลุมรักได้ง่ายมาก ถ้า ถ้าผู้หญิงคนนั้นเขารู้สึก ชอบตัวผู้ชายหรือว่าประทับใจหรือมีความรู้สึกชอบในตัวผู้ชายอยู่แล้วนะคะ ในกรณีนั้นเนี่ย มันจะง่ายมากสำหรับการที่ผู้ชายคนหนึ่งจะเข้าหาผู้หญิงนะคะแต่ว่า ถ้าในกรณีที่ผู้หญิงอ่ะเขาไม่ได้รู้สึกชอบอ่ะหรือว่าเขายังไม่ได้รู้จักอะไรแบบแบบนี้เนาะ คุณผู้ชายนะคะเพื่อนผู้ชายเนี่ยก็จะต้องศึกษาข้อมูลก่อนศึกษาข้อมูลของผู้หญิงคนนั้นนะคนที่เราชอบนะคะว่าผู้หญิงเขาชอบอะไร เขามีไลฟ์สไตล์ยังไงนะคะ เธอสนใจในเรื่องอะไร เพราะว่าคุณจะได้มีข้อมูลในการไปเตรียมเรื่องราวไปเตรียมเรื่องที่จะพูดอ่ะแล้วก็ไปเตรียมวิธีการที่จะทำให้ ผู้หญิงสนใจคุณนะคะ ก่อนอื่นเลย เราก็ต้องทำให้ เขาสนใจก่อนเนอะแล้วก็เข้าไปทำความรู้จักก่อนนะคะทำยังไงก็ได้ที่จะให้ผู้หญิง เขารู้ แล้ว มีสิ่งหนึ่งที่จะต้อง เราต้องจำไว้เลยนะว่า ผู้หญิงที่ดีอะค่ะ เขาก็จะต้องการผู้ชายที่ดีและมีคุณภาพเช่นเดียวกัน เหมือนอย่างที่เขาบอกว่า คนที่จะคบกัน มันต้องศีลเสมอกันจริงไหมคะ ศีลเสมอกันในทุกๆเรื่องนะ ไม่ว่าจะเป็นความชอบและสไตล์ อะไรต่างๆ ความคิดทัศนคติ ต่างๆนะคะ มันก็จะต้องเหมือนหรือคล้ายๆกันเนาะ ซึ่งถ้าบางคนต่างกันมากเนี่ย เขาก็จะพยายามที่จะปรับจูนเข้าหากันเนาะ แต่สิ่งหนึ่งเลยที่ที่ที่อยากจะบอกก็คือ ในการที่จะเข้าหาผู้หญิงนะคะ เอ่ออาจจะต้องแบบเข้าไปในลักษณะของ อืมให้เธอรู้สึกเหมือนเป็นเพื่อน แต่ อย่าให้เธอคิดว่าคุณมาเป็นเพื่อน ทำยังไง เข้าไปลักษณะของความเป็นเพื่อน แต่อย่าให้ผู้หญิงคิดว่า คุณจะมาเป็นเพื่อน อ่า มันก็ต้องมีวิธีการในการ ที่จะทำในการที่จะเข้าไปพูดคุยนะคะ เพื่อให้ผู้หญิงรู้สึกชอบเราหรือว่าสนใจเราแล้วก็ตกหลุมรักเราอะ ต้องทำยังไง อ่า มาเริ่มที่หัวข้อแรก ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ต้องให้เวลาผู้หญิงค่ะ ให้เวลาเขาที่จะศึกษาเรียนรู้ นิสัยของ คุณผู้ชาย เพราะว่าถ้าเกิดเรารุกหนักเกินไป ผู้หญิง จะรู้สึกอึดอัด ในกรณีที่ผู้หญิงเขายังไม่รู้สึกชอบนะ ถ้าเขาชอบอยู่แล้วมันไม่ใช่ปัญหาถูกว่าการเข้ามันก็จะง่ายได้เราก็คงไม่ต้อง เออไม่ต้องไม่ต้องมา ศึกษาอะไรกันเยอะเนาะ แต่ว่าในกรณีที่ผู้หญิงเขาไม่ได้สนใจอ่ะ เราจะต้องไม่รุกมากนะคะ มันต้องให้เวลาค่อยๆพูดค่อยๆคุยเหมือนแบบค่อยๆซึมลึกอ่ะ ใช้ระยะเวลานะคะ แล้วก็ ค่อยๆ ให้เวลาผู้หญิงได้ศึกษาเรียนรู้นะคะ ให้เวลาผู้หญิงได้เริ่มรู้สึก พัฒนาพัฒนาความรู้สึกนะคะ ซึมลึกเข้าไปในความรู้สึกของผู้หญิง นะคะ ให้ผู้หญิงเขารู้สึกว่า คุณผู้ชายที่เข้ามาพูดคุยอะอยู่ข้างๆ อยู่ข้างๆตลอดไม่ว่าจะไปไหนทำอะไรอะไรแบบนี้ก็ยังรู้สึกว่ามีอยู่ตลอด แล้วถ้าวันหนึ่งไม่มีเนี่ย มันจะรู้สึกถึงความ เหมือนเหมือนขาดอะไรไปบางอย่าง อะไรประมาณนี้นะคะ คือเป็นสิ่งที่คุณผู้ชายจะต้องพยายามทำให้ผู้หญิงรู้สึกแบบนี้ให้ได้นะคะ ก็คือต้องให้เวลานะ ให้เวลาผู้หญิงนะคะ ให้เขาได้เรียนรู้นะคะ ให้เขาได้ศึกษาแล้วก็ค่อยๆซึมลึกลงไปในความรู้สึกของผู้หญิงนะคะ ให้เธอรู้สึกว่า คุณผู้ชายเนี่ยอยู่ข้างๆตลอดอยู่ข้างเสมอเลยไม่ว่าจะไปไหนทำอะไรมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเนาะ แล้ววันหนึ่งถ้าเขารู้สึกว่าเขาต้องเสียหรือต้องขาดคุณผู้ชายไปเนี่ย เออเขาจะรู้สึกว่าขาดอะไรไปแบบเนี้ย คุณผู้ชายต้องทำแบบนี้ให้ได้นะคะหัวข้อที่สองก็คือ เอ่อต้องสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองค่ะ เสน่ห์มันมีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะแต่ว่าอันนี้เราพูดในเคสของผู้ชายนะที่ต้องการให้ผู้หญิงตกหลุมรักอะต้องสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองไม่ว่าจะเป็นการพูดจาการเดินการยืนการนั่งบุคลิกภายนอกการแต่งกายนะคะการดูแลตัวเอง การดูแลสุขภาพการรักษาความสะอาดของร่างกายเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะผู้หญิงดูจุดนี้เหมือนกันนะคะ ความสะอาดเนาะเวลาไป พบนะเออกลิ่นตัวอะไรพวกนี้ก็สำคัญนะคะกลิ่นกายสะอาดอะไรประมาณนี้นะคะ หัวข้อที่สาม ให้รู้จักชื่นชมเธอ ชื่นชมแบบไหน สวยจังน่ารักจังเป็นคำชมค่ะแต่ถ้าถามผู้หญิงว่ารู้สึก ดีไหมรู้สึกแบบจำไหมหรืออะไรไหมไม่นะผู้หญิงไม่รู้สึก ถึงคำชมที่ว่าสวยหรือน่ารัก อะไรแบบนี้คือมันจะเป็นคำชมที่ธรรมดาไงเป็นคำชมที่ไม่ ไม่ ไม่รู้สึกพิเศษอะต้องบอกแบบนี้ คำชมที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกพิเศษอย่างเช่น คุณรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เขาเก่งเรื่องอะไรเขาสนใจเรื่องอะไร ไปชมในจุดนั้นของเธอไปชมในความสามารถของเธอในด้านนั้นนะคะเธอมีรูปร่างดีเธอไปประกวดเธอแบบ ได้รางวัลชื่นชมในอะไรที่เป็นสิ่งที่พิเศษของผู้หญิงนะคะตรงนี้ถึงจะเป็นการชื่นชมที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกพิเศษอ่านะคะพี่เอาความลับมาบอกเลยเนี่ย <laughs> สวัสดีจ้าทราย หัวข้อต่อไปหัวข้อที่สี่ ต้องพยายามสร้างความสนิทสนม ความใกล้ชิด แบบพิเศษมากกว่าความเป็นเพื่อน จริงอยู่นะคะที่ที่บอกว่าเข้าไปหาผู้หญิงเข้าแบบความเป็นเพื่อนแต่เราต้องพยายามทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่า ไม่ได้อยากคบผู้ชายแบบเป็นเพื่อนอ่ะมันต้องมีอะไรพิเศษกว่าเพื่อนใช่ไหม เช่น สร้างความสนิทสนมความเคยชินในเรื่องของ การทักทาย สวัสดีทักทายกินข้าว ไม่ไม่ต้องบ่อยมากนะคะบ่อยมากเกินไปก็ไม่ก็ไม่ดีต้องต้องต้องพอประมาณนะคะ อย่างเช่นส่งข้อความ ก่อนนอน ทุกคืน ตรงนี้มันจะสร้างเป็นความเคยชิน แล้วก็ความสนิทสนมนะ ผู้หญิงก็จะรู้สึกจำอะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ หายไปไม่ได้ส่งข้อความผู้หญิงจะรู้สึกแปลกนะ เฮ้ยผิดปกติอะ จะรู้สึกว่าเฮ้ยคิดถึงเขาทำไมหรอ สงสัยเขามีอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วอีกเรื่องนึงก็คือการโทร ครั้งแรกใช่ไหม ถ้าเกิด ได้เบอร์โทรมานะ จะคุยอะไรอย่างเงี้ย ช่วงเวลาที่โทรก็ควรจะเป็นช่วงเวลาที่ ว่างงานของผู้หญิง อย่างแรกเราต้องรู้นะผู้หญิงทำงานอะไร แล้วก็เวลาว่างอยู่ช่วงไหนใช่ไหม อาจจะเลือกโทรตอนเย็นนะ หลังเลิกงาน อ่ะ ค่อยๆขยับ หกโมงเย็น เรื่อยๆไป วันต่อไปก็อาจจะขยับไปเรื่อยๆ วันสองสามวันก็จะขยับเป็นทุ่มหนึ่ง ขยับไปเรื่อยๆนะ สองทุ่ม สามทุ่ม แล้วก็รู้เวลาว่าผู้หญิงจะนอนตอนไหน อาจจะขยับไปเป็นโทรก่อนนอนนะคะ มันเป็นการสร้างความเคยชิน ความใกล้ชิด ความสนิทสนมนะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าวันไหนที่ คุณผู้ชายหายไป ผู้หญิงจะรู้สึกแล้วว่า เอ๊ะ เอาอีกแล้วหายไปไหน อ่ะ คิดถึง สร้างความคิดถึงให้นะคะ เออ นี่มันคือ เป็นสิ่งที่ ทำให้ผู้หญิงอ่ะเขารู้สึกคิดถึงนะ นอกจากจะรู้สึกคิดถึงแล้วยังรู้สึกถึงความใกล้ชิดสนิทสนมความคุ้นเคยมากขึ้นด้วยนะคะ ต่อไปหัวข้อที่ห้านะคะ คุณผู้ชายจะต้องสร้างความไว้วางใจ แล้วก็ความเชื่อมั่นให้กับผู้หญิง ที่เข้าไปพูดคุยด้วยนะคะ ตรงนี้มันอาจจะยากนะการสร้างความไว้วางใจ แล้วก็ความเชื่อมั่น แต่ว่า มันอย่างที่บอกว่าต้องอาศัยระยะเวลานะคะ อย่างที่ทิพย์บอกไปก็คือผู้ชายต้องพยายามพิสูจน์ตัวเอง ทำให้ผู้หญิงเขารู้สึกไว้วางใจนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นว่า คนนี้แหละ เออ ที่จะอยู่กับเรา ที่จะพูดคุยกับเรา หรือว่าจะให้ความรู้สึกที่ดีกับเราปกป้องเราได้นะคะ สร้างรู้สึกพวกนี้ให้กับผู้หญิงนะคะ อาจจะคอยแบบ เป็นที่ปรึกษาให้คำปรึกษาหรือว่ารับฟังปัญหานะคะ คอยเคียงข้างในเวลาที่ผู้หญิงเขามีปัญหา อ่ะ เนี่ยแหละก็เป็นอีกจุดหนึ่งเลยนะคะ ที่ได้ใจผู้หญิงแน่นอนนะคะ หัวข้อต่อไปหัวข้อที่หก เปิดใจเล่าเรื่องที่เป็นความลับ หรือว่าเป็นเรื่องที่แบบ ถ้า คนอื่นรู้อ่ะ อาจจะรู้สึกเราอาจจะรู้สึกผู้ชายอาจจะรู้สึกอายอ่ะ เป็นความลับที่เธอเก็บไว้อ่ะ เออ อย่างเช่น อย่างเช่น มันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงนะคะ เป็นความลับที่อาจจะทำให้แบบผู้ชายรู้สึกอับอาย อับอายไอ้เพื่อนอะไรประมาณนี้ อย่างเช่น ตอนสมัยเรียนม.ต้น ไปจีบผู้หญิงคนนึงอ่ะไม่ใช่ไปจีบไปแอบชอบผู้หญิงคนนึงนะตั้งแต่มหนึ่งถึงมสามเลยพอจะจบนะเราไปบอกเขาว่าขอเขาเออ อยากจะคบเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาปฏิเสธมาเราอกหักเราร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ ที่อ่อน อ่อนโยนสำหรับผู้ชายแล้วแบบบางทีผู้ชายเขาก็ไม่อยากจะให้ใครรู้เพราะเขารู้สึกว่าเออการอกหักบางทีมันเสียเสียหน้าเอออะไรอายเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเป็นความลับของเขาแต่ถ้าเขาแต่ถ้าคุณผู้ชายนะคะเอาเรื่องแบบเนี้ยมาเล่าให้กับผู้หญิงฟังอ่ะผู้หญิงก็จะรู้สึกยังไง เออบางทีเขาก็มีมุมที่ อ่อนแอเหมือนกันเนาะแต่ว่ามันเป็นความลับของเขานะ แต่เขากล้าที่จะมาเล่าให้เราฟังอ่ะอันนี้ผู้หญิงนะก็จะรู้สึกว่า เออว่าเขาน่าจะแบบเอ้ย รู้สึกว่าเราพิเศษเนาะอะไรประมาณนี้ เขาไว้ใจเราเนาะอ่าอะไรประมาณนี้นะคะก็คือสร้าง สร้างความรู้สึกให้ผู้หญิงรู้สึกไว้ใจแล้วก็เปิดใจให้ผู้หญิง รับรู้ ในเรื่องที่เป็นความลับของคุณผู้ชายนะคะ ต่อไป หัวข้อที่เจ็ด หยอดเธอบ้างหยอดผู้หญิงบ้าง ให้รู้ว่าจีบไงมันก็ต้องหยอดบ้างเอ้ยใช้คำพูดอะไรแบบ ให้รู้อะ ว่าผู้ชายเข้าไปคบอะไม่ได้อยากไปเป็นเพื่อน <laughs> เนาะอยากไปเป็นแฟนมันก็ต้องมีหยอดบ้างจีบบ้างนะคะให้ผู้หญิงรู้ว่า อ๋อ เขามาคุยกับเราเนี่ยเขาไม่ได้อยากตามจะเป็นเพื่อนนะเพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งตีความรู้สึกให้เขาไปเป็น friend zone เออ ก็ต้องให้ให้ผู้หญิงอะรู้สึกว่าคุณผู้ชายต้องการที่จะมาคบเป็นแฟนแต่การเข้าหาเพียงแค่เข้าหาแบบความเป็นเพื่อนนะคะอันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งเนาะ หัวข้อต่อไปหัวข้อที่แปด การบอกให้รู้ ว่าคุณผู้ชายคิดถึงผู้หญิง เอ่อการบอกอาจจะไม่ใช่การพูดตรงๆ การบอกที่โรแมนติกมันก็มีเยอะนะ ตัวอย่างเช่น ส่งเพลงให้ฟัง เวลาเลิกงานเวลาก่อนนอนส่งเพลงให้ฟัง หรือไม่ก็จะบอกว่าเล่าว่าได้ มันต้องเป็นเพลงรักนะเพลงที่โรแมนติกเพลงที่ฟังแล้วมันรู้สึกดีนะเฮ้ยเราฟังเพลงนี้แล้วเรารู้สึกคิดถึงเธออะเราฟังเพลงนี้แล้วเรานึกถึงเธอเลยอะไรประมาณเนี้ยอันนี้เป็นการบอกคิดถึงที่ทำให้รู้สึกแบบ โรแมนติกนะเป็นการบอกคิดถึงที่ดูพิเศษนะไม่ใช่บอกว่า คิดถึงเธอนะอันนี้มันดูธรรมดาไปไงมันไม่พิเศษอ่ะอาจจะใช้เพลงเนาะมาบอกแทนความรู้สึกคิดถึงอะไรประมาณนี้นะคะ หัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่เก้า เปิดเผยตัวเองค่ะ กับคนรอบข้าง ทั้งคนรอบข้างของคุณผู้ชายเอง แล้วก็คนรอบข้างของผู้หญิง เปิดเผยให้รู้ว่า อ๋อ เราต้องการที่จะพูดคุยนะ พูดคุยจริงๆ ศึกษาเรียนรู้นะคะ แล้วที่สำคัญ ถ้าคุณคิดจะจีบจริงๆนะ คุณผู้ชายคิดจะจีบจริงๆนะ คิดจะคบเขาจริงๆ คิดจะเป็นแฟนจริงๆ อ่ะ ก็ต้องบอกผู้หญิงไปให้ชัดเจนค่ะว่าคุณรู้สึกยังไงกับผู้หญิง รู้สึกชอบนะคะ อยากที่จะคบจริงจัง เปิด เปิดตัว เปิดเผยความรู้สึกของตัวเองกับคนรอบข้างอ่ะ เช่น อย่างเช่นเป็นเพื่อนของตัวเองเนาะ เพื่อนของผู้ชาย หรือว่าเพื่อนของผู้หญิงเวลาไป ก็คือเปิดอ่ะ ให้รับรู้ว่า เฮ้ย เราพร้อมนะที่จะคบเธอเป็นแฟน เอ่อ อะไรประมาณนี้นะคะ บอกให้ผู้หญิงรู้นะคะ แล้วคุณผู้ชายก็จะได้รับคำตอบจากผู้หญิง ซึ่งทิพย์มั่นใจเลยว่า ถ้าทำทุกอย่างจนผ่านสเต็ป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มาได้จนถึงเก้าเนี่ย ผู้หญิงตกหลุมรักแน่นอนแหละ ไม่มีหรอกที่จะปฏิเสธใช่ไหม เพราะ <laughs> คิดดูตั้งแต่ให้เวลาพอสมควรแล้วอะเนาะ ให้ความรู้สึกซึมลึกเข้าไปในความรู้สึก ให้ผู้หญิงรู้สึกเป็นคนที่อยู่ข้างๆตลอดอะ เป็นที่ปรึกษาคอยแก้ปัญหาเป็นกำลังใจให้ตลอดอะเนาะ แล้วก็พอถึงสุดท้ายแล้วเราต้องการคำตอบอะ ผู้หญิงเขาเปิดทางมาเยอะพอสมควรแล้วเนาะ ยังไงเนี่ยนะ สุดท้ายอะข้อเก้าอะยังไงที่คิดว่าคำตอบที่ได้อะไม่มีผิดหวังแน่นอน <laughs> นะคะ ถ้าว่าผ่านหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มาได้แล้วอะ ข้อเก้าเนี่ยยังไงก็คือคิดว่าไม่น่าพลาด อ่า ผู้หญิงตกหลุมรักแน่นอนค่ะ ผู้หญิงที่ดี ก็จะชอบผู้ชายที่ดีและมีคุณภาพนะคะ อันนี้คือสิ่งที่อยากให้เพื่อนๆทุกท่านทุกคนได้ทราบนะคะ แล้วก็ได้รู้ถึงวิธีการที่จะเข้าไปพูดคุยกับผู้หญิง ที่รู้สึกสนใจหรือชอบ แล้วก็อยากให้ผู้หญิงตกหลุมรักอะมันต้องทำยังไง วันนี้ก็คือนำมาแนะนำ นำมาพูดให้ฟังทั้งเก้าขั้นตอนนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถนำไปใช้กับ กับ คนที่เรารู้สึก ชอบอ่าหรือว่ารู้สึกแบบเออสนใจ อยากเข้าไปศึกษาเนาะ นะคะแล้วก็ถ้ามันผ่าน step ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะอย่างที่ทิพย์แนะนำเนี่ย มันก็จะเป็นความรักนะเพราะมันความรักมันไม่ได้เกิดขึ้นทันที คือน้อยมากค่ะที่จะเกิดขึ้นครั้งแรกอาจจะเป็นความประทับใจหรือ อะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่า ความรักจริงๆแล้วมันต้องอาศัยระยะเวลานะคะค่อยๆซึมลึกลงไปในจิตใจนะคะเพราะความรักจริงๆแล้วอ่ะมันเกิดจากความรู้สึกภายในเนาะ แล้วก็ความรักมันก็เป็นสิ่งที่บังคับไม่ได้นะคะ มันคือเคมีเคมีในร่างกายด้วยเนาะทั้งของผู้หญิงผู้ชายเนาะถ้ามันเคมีตรงกันเนี่ยในอันดับแรกเลยอย่างที่บอกก็คืออันดับ step แรก step ที่สองเนี่ยถ้าเคมีตรงกันแล้วเนี่ยมันก็จะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะซึ่งนอกจากเคมีตรงกันแล้วมันก็ขึ้นอยู่ที่ การ take care การดูแลแล้วก็ทัศนคติในการที่คนสองคนจะพูดคุยกันนะคะแล้วก็ ปรับปรับจูนนะคะว่าสามารถ ไปต่อด้วยกันได้ไหมในส่วนหนึ่งด้วยนะคะนอกจากเคมีแล้วก็เป็นของเรื่องของอุปนิสัยแล้วก็ปัจจัยแวดล้อมภายนอกอื่นๆก็มีบ้างพอสมควรนะคะ ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยนะคะ ถ้าเข้ามาไม่ทัน ก็ชมย้อนหลังกันได้ทางเพจ Tip Confident หรือว่าจะไปติดตามชมทางช่อง YouTube Tip Confident ก็ได้นะคะ เพื่อนๆคนไหนสะดวกติดตามทาง YouTube นะคะก็ไปกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเวลาที่ทิปลงคลิปอัปเดตคลิปอะไรต่างๆนะคะก็จะสามารถเข้าไปชมได้เลยโดยที่ไม่พลาดคลิปสำคัญสำคัญคลิปที่น่าสนใจนะคะ สำหรับวันนี้ ทิปต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพ ให้ดีช่วงนี้โควิดระบาดนะคะ สวมแมสสวมหน้ากากอนามัยเวลาที่ออก ไปข้างนอกนะคะเวลาที่อยู่ร่วมกับบุคคลอื่นนะคะ ใช้เจลแอลกอฮอล์ ล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็เว้นระยะห่าง เพื่อความปลอดภัย ของเราและของทุกคน รอบๆตัวเรานะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย